อีกห้านาทีเจอกันนะ
ไปกันเลย วันนี้เข้ากับชุดไหมอันเนี้ย
ชุดอะไรคะ
ชุดออยส์ นี่
Always wonder
วันนี้ เรียกว่าฮาโลวีน โอเค ได้ค่ะ ซ้อมกินสุดๆเลย นี่ยังไม่กินข้าว
เหมามา เขาไม่ไปกินข้าว
อันนี้คือเป็นเป็นธีมฮาโลวีนปะ
ไม่ได้ตั้งใจ
เอาไม่ได้ตั้งใจ
เออแต่มันเหมือนเนาะ
เหมือน
อันที่ใส่อยู่
อย่า
คุณดูหัวคุณดิวเร็ว ใส่ไว้เร็วใส่เป็นเพื่อนกัน อีกห้านาทีค่ะ อีกห้านาทีนะคะทุกคน
ไอ จี nice to meet you นะคะ
น่ารักน่ารักไปนะคะ
ไม่ละ
น่ารักไปปะคะ
ไม่มี วันที่หนึ่ง
น่ารักจังเลยนะคะ
คือเราต้องเลื่อนรถ
อาลี่ชวนเขาคุยหน่อยอีกห้านาที
ก็พอแล้วไหมล่ะก็รอฟัง
อ้าว ก็ก็ห้านาทีเราก็ลงไลฟ์ไง
อ๋อ
แล้วใครเขาไปตามในเพจ Nice to meet you
อ๋อ คุยสิคะแค่คุยสิคะ
ไหนไหน ใครเข้ามาทีหลังพี่บอกสิ
เขารู้สึกว่ามันน่ารักไปสำหรับฉันอะไรนะคะ
ใครเข้ามาทีหลัง
เออค่ะ เดี๋ยวกำลังจะมีไลฟ์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Nice to meet you สยามซอยสามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการไลฟ์ผ่านเพจของทาง Nice to meet you
Nice to meet you.
Facebook แล้วก็ ไอ จี นะคะ ก็อีกสี่นาทีเท่านั้น
แม่ระหว่างนี้ระหว่างนี้ชวนเขาคุยก่อนอีกสี่นาทีไหนแม่บอกความรู้สึกวันที่หยดอาการมันเป็นยังไงคะ
อาการมันเป็นโดนแกล้งค่ะ
อาการที่
โดยคนนี้ค่ะ ตึ๊ก <laughs> คือเราไม่รู้เรื่องจริงค่ะเขาเตรียมการ
ต้องต้องเราย้อนก่อน
แล้วย้อนก่อนนะคะว่ามันคือวันเกิดของพี่แหม่ม แล้วก็ทุกคนในช่องอ่ะล่วงหน้ามาแล้ว คือเตรียมการคุณดิวก็คือสั่ง เพิ่งมารู้ตอนหลังเหมือนกันว่าคุณดิวบอกทุกคน
ดูไม่ได้สั่งดูแค่แบบขอร้อง
Happy Happy Birthday นะ Happy Birthday นะ จนถึงวันนั้นจนถึงวันนั้นเสร็จปุ๊บนะ ทุกคนก็นั่นแหละ คนวางแผนคืออยู่ตรงนี้
แล้วแม่รู้สึกไงคะตอนนั้น
<laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็รู้สึกตกใจสิตายแล้ว
ไม่แล้วเตรียมกับใครไว้บ้างมีดิวรู้แล้วใครรู้อีก
งานกำลังจะเริ่มแล้ว
มีดิวบุ๊กติ๊ก
หลิง
หลิงแค่นั้น
มีรู้กันแค่นี้เอง
รู้กันแค่นี้เราบอกไม่ได้สิถ้าเกิดบอกมาแผนมันแตก
ทุกคนคือ ทุกคนคือผู้ประสบภัยหมดเลยนะคะ คุณผู้ชมคือทุกคนแบบตกใจมากเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แล้วพี่หลิงเล่นเหมือนมาก หุยหลิงออมทำไมน่ารักอย่างเงี้ย
ให้ทุกคนเลือกไหม เอาหมาหรือแมวดีกว่า
เออ
นี่แมว เอาอ่านเอง อันนี้หมา
นี่หมาทำกับข้าวอุ้ยหมาทำกับข้าวก็น่ารักอ่ะ
น่ารักโอ้น่ารัก เอาหมาทำกับข้าว ให้เลือกเท่ากับ
นี่นี่ หลายอันเลย
เลือกอันที่ตัวเองชอบ
น่ารัก
เออ
โอเคไม่ต้องถามละเลือกเองแล้ว
โอเคเลิกเองแล้วอีกกี่นาทีคะคุณดิว
อีกสามนาท
สามนาที
สามนาทีร้านนี้นี่เราก็กินมานานแล้วเนาะนี่ก็บอกว่า
ี
อร่อยนี่แบบตั้งใจมากินอย่างเดียวเลย
นี่ครบรอบแปดปีนะ
นึกว่ามาถึงแล้วหยิบกินได้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนรอน้องเขาไลฟ์ก่อนไหม
อ้าวเหรอ
คือถ้าไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้แปดปีนะคุณดิว
โอ้แปดปีแล้วเหรอ
ใช่
เพราะว่าแปดปี
คะ
นี่แม่รู้นะแปดใคร
นี่ แปดปีนี่ก็ผ่านโควิดมาด้วยนะแปลว่า ร้านต้อง
และมีหลายสาขาด้วยนะ
อร่อยจริงกี่สาขาพี่ลี่
ตอนนี้มีเท่าไหร่สามหรือสี่
คุณดิวบอกมาค่ะ
อุ้ยมีเยอะกว่าสี่แต่จำไม่ได้แล้วว่ากี่สาขา
ตอนนี้มีกี่สาขาคะ
แปดไม่รู้
จำไม่ได้แล้ว
นะตอนนี้มีกี่สาขาร้าน
น้องออม
สิบสี
สิบสี่สาขา
่
เอาอย่างนี้อีกสองนาทีเล่าความเป็นมาเป็นไปของ Nice to Meet You ดีไหม
อัน
ว่าเราไปเจอ Nice to Meet You มาตั้งแต่กี่ปีที่แล้ว
อันออม
เออ กี่ปี
ไม่รู้หลายปีที่แล้วเชื่อเปล่าว่า ไปกิน Nice to Meet You ครั้งแรกอะหลายปีที่แล้วอะ
ออมออม แต่ใส่ทุกอันเลย
คือคิดในใจเลยว่าต้องเอาร้านนี้เป็นเจ้าของให้ได้
เดี๋ยวเราไป สระผมที่ร้านนู้นกันไหม
แล้วก็ไปขอไหว้วอนเจ้าของ
ร้านที่น้องไปทำ แล้วเราไปอยู่แล้วนี่เราก็
อยู่สองปี กว่าเขาจะขายแฟรนไชส์ให้
พี่แหม่มยังไม่ได้สระ
ของคุณดิวอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะ
ลาดพร้าว
ร้านซาวไหม
คะ
สองปีนะกว่าเขาจะขายแฟรนไชส์ให้เนี่ยเจ้าของคนนี้แนท ดิวเล่าอยู่ว่ากว่าแนทจะขายแฟรนไชส์ให้ดิวอะสองปีดิวต้องไปง้อแนท
พี่ดิวมาเตือนที่ร้าน
ใช่สองปีสองปีอะ
ของเขาดีจริงไง
ใช่ค่ะ
คุณแนทสองปีเลยเหรอเดี๋ยวเพิ่มเป็นยี่สิบสาขาแน่เลยอ่ะเนอะคุณดิวเนาะ
ต้องมาชิมนะคะ
จุดเด่นของร้านนี้คืออะไรคะ
อาหารอร่อย บริการดี คุณภาพดี
เนื้อนำเข้าไหมคะอ่าเนื้อนำเข้าด้วยแล้วก็มีที่สำคัญคือมีอะไรแบบมีปู
หลิง
น้ำจิ้มแซ่บๆปูดอง
ดองอะไรเออแซ่่บๆมีความ
ใช ใช่ อ่ะดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นดูฝั่ง
นี่แอบกระซิบแอบกระซิบ
น่ารักเลย
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
Monster อะไรอย่างนี้
เออ
เฮ้ยโอ๊ยเที่ยงแล้วเราจะไลฟ์หรือยัง
เที่ยงแล้วเราจะไปกินข้าวยัง
หรือว่าเราพักเราไม่ไลฟ์แล้วเรากินข้าวก่อน
คือเดินมา
อ้าวเราไม่ได้
กินเหรอกินนี่นี่ก็ห่วงกินคนเนี้ยห่วงกินตลอดเวลา
หิวอ่ะ
อุ้ยเที่ยงแล้ว
คุณค่ะแม่หนูมีน้ำขอบคุณค่ะ
คนเขามารอเจ็ดพันแล้ว แนท
แม่เอาเลย
คนเขามารอเจ็ดพันคนแล้วในเนี้ยเขารอไปเพจในทีวีอยู่ต่อเดี๋ยวย้ายช่องนะ
เดี๋ยวย้ายช่องได้แล้วค่ะ เดี๋ยวย้ายช่องนะคะ
โอเค ทุกคนเร็วๆย้ายช่องมาที่
เดี๋ยวพอ
ไอ จี Nice to meet you และและ
Nice to meet you Facebook และ Instagram Nice to meet you Thailand
โอเคเปิดรอเลยย้าย
ย้ายช่องนะคะ
เดี๋ยวพอในทีวียูไลฟ์ปุ๊บเราจะลงทันทีเลยนะ
ช่องนะคะ
จะจะไลฟ์หรือยังแนท
เออ
จะไลฟ์แล้วค่ะ ย้ายช่องด่วนค่ะตอนนี้
<laughs> โอเคเราลงแล้วนะอ่ะ bye bye ทุกคนก่อน
บ๊ายบายเจอกันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เออหลิงออมบอกว่าทุกคนหลิงหลิงออมบอกทุกคนไปเจอในเพจ Nice to Meet You เร็ว
อ่ะค่ะ ทุกคนเจอกันที่เพจ Nice to meet you นะคะ เรากำลังจะเข้าไลฟ์แล้ว
ไลฟ์
เออ
ไปเจอกันเยอะๆนะคะ เร็ว ออกเร็ว
ออกเร็ว
ไปไป
โอเคไปไป
ไป
ออกยังไงกดปิด
ไป
ยังไงล่ะ ปิดปิดก่อน